สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือวสท ซึ่งในอาคารหลังนี้ มีหน่วยงานชื่อว่าคลินิกช่างอยู่ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างตามหนูมาเลยค่ะ
คลินิกช่างนี่ก็คือจะให้คำปรึกษาแก่ประชาชนที่ มีผลกระทบหรือว่าเดือดร้อนเรื่องการต่อเติมบ้านบ้านร้าวหรือบ้านทรุด หรือปัญหาบ้านข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วประชาชนเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ทั้งคลินิกช่างเนี่ยไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับบริการฟรีทั้งหมด เพื่อช่วยเหลือสังคม และประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ ทางคลินิกช่างเนี่ยจะเปิด ให้ให้บริการ ทุกวันเสาร์สิ้นเดือนนะครับก็มีการลงทะเบียนทาง เว็บไซต์ก็มี Facebook มี Facebook มี ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยครับให้ลงทะเบียนล่วงหน้ามาก่อน ว่า จะมา สอบถามเรื่องอะไร จะมาที่คลินิกช่างเลยไหมหรือว่าจะจะ ออนไลน์ มีได้ทั้งสองระบบครับ แล้วก็การการจะมาสอบถามอะไรเนี่ยก็ขอให้ประชาชนเนี่ยเตรียม ถ้ามันมีแบบแปลนหรือว่ารูปถ่ายการถ่ายรูปมามันก็จะมีมุมกว้างนะครับมุมแคบ ขยายเพื่อเราจะได้เห็นจุดที่มัน มีปัญหา จะได้ตอบให้ได้ตรงจุดนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
พอดีหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าเออช่วงนี้ถ้าเกิดเรามีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเราจะปรึกษาใครได้บ้างค่ะแล้วก็เจอ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าที่เนี่ยค่ะมีให้คำปรึกษา ได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะเพราะว่า เราไม่เคยมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพวกโครงสร้างบ้านมาก่อนนะคะแล้วเวลาบ้านมีปัญหา เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยหรือเราไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ไหมอ่ะเราก็อยากจะมาขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์หรือผู้มีความรู้อะค่ะแล้วก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ วันนี้มาถามเกี่ยวกับรอยร้าวที่บ้านนะคะ โดยเฉพาะรอยร้าวที่แบบเรากังวลว่าหลังแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยรอยร้าวจะอันตรายไหมค่ะ
วันนี้ก็เป็นในส่วนของคลินิกช่างที่เรามาร่วมกับ ให้ความรู้ให้ความแนะนำในสิ่งที่ประชาชนต้องการที่จะรู้ในส่วนของอาคารแตกร้าวอาคารที่มีปัญหาตลอดของข้อบทกฎหมายทางด้านทางด้านวิศวกรรมต่างๆ แล้วก็ร่วมกับพลังดีที่มีส่วนร่วมช่วยกันเป็นเป็นการปลูกฝังมีจิตสำนึกในการที่ช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นโครงการที่ดี
ทางเราหวังยิ่งว่าการทำงานคลินิกช่างเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ ในการเรียนรู้ให้เด็กๆเยาวชนที่ที่มาในวันนี้นะครับ เพื่อนำเพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นความรู้ในการพัฒนาต่อยอด ในอนาคตนะครับ
วันนี้หนูได้พาทุกคนมารู้จักกับคลินิกช่าง ถ้าเกิดใครสนใจติดตามได้ที่เพจคลินิกช่างและคลินิกช่างนั่งคุยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย